ขอเสียงปรบมือฮะ สวัสดีครับ และแน่นอนนะฮะมีล่ามมาคุณเจยองนะฮะสวัสดีครับ โอเคฮะเดี๋ยวให้สาวๆนั่งได้เลยฮะ
그리고 앉아서
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญฮะเชิญฮะ เอาละครับทั้งเจ็ดสาวฮะให้ทักทายทุกท่านที่อยู่ที่นี่อย่างเป็นทางการก่อนครับเชิญเลยฮะ
네, 여기 계신 모든 분들께 인사소개 부탁드리겠습니다.
네, 저희 인사드리겠습니다. You're chillin', I'm chillin'. สวัสดีค่ะ ไอชิลิค่ะ
ต้องบอกว่าเราไม่เจอกันหลายปีเลยนะฮะไอชิลิน
아주 아주 오랜만에 몇 년 만에 만나는 것 같아요. 라고.
오.
เหมือนเพิ่งเจอกันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเอง
우리가 얼마 전에 만났어요, 그쵸?
네, 맞습 니다.
เพิ่งเจอกันค่ะเพิ่งเจอกัน
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเพิ่งมาไทยเมื่อไม่นานมานี้มาครั้งที่ผ่านมาประทับใจอะไรในประเทศไทยของเราบ้างฮะ
저번에 오셨을 때 처음 오셨다고 얘기했었는데 이제 이번에 두 번째로 이제 오셨는데 가장 태국에서 인상 깊었던 거 저번에 왔는데 이게 너무너무 좋았다라고 생각했던 게 뭐가 있을까요? 태국에 대해서.
저희가 태국말을 잘 몰라서 สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 이거밖에 잘 몰랐거든요. 근데도 이제 태국 분들께서 너무너무 친절하게 잘 받아주셔서 저는 태국 분들의 친절함이 굉장히 기억에 많이 남는 것 같습니다.
จะบอกว่าจำได้ว่าพวกเราทุกๆคนมาประเทศไทยครั้งแรกก็คือภาษาไทยก็จะได้แค่ประมาณว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ๆคนไทยหรือคนไทยทุกๆคนที่เจอจะบอกว่าน่ารักมากๆประทับใจที่สุดก็คือคนไทยน่ารักทุกคนเลย
คนไทยที่นี่น่ารักทุกคนเลยใช่ไหมฮะ
여기 모든 분들도 너무너무 나이스하시죠, 그쵸?
네, สุดยอด
นะฮะเอาล่ะก็คือครั้งที่แล้วที่มาที่โชว์คอนเสิร์ตไปต้องบอกว่านุ้ยอยู่ในคอนเสิร์ตด้วยกระแสตอบรับดีมากๆ
그때 공연하셨을 때 공연장에 계셨었대요. 근데 반응이 너무너무 좋았어가지고 무대 뒤에서도 느끼셨다고.
정말요. 네, ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างฮะกับขอบคุณฮะรู้สึกยังไงบ้างกับแฟนๆชาวไทยของเราฮะ
태국 팬 분들도 그러면 처음 만나 뵀을 텐데 그때 만나 뵀을 게 그때 어떠셨는지 태국 팬들 만났을 때.
It was our first time meeting our Thailand Wellings, so we were very, very, very excited to meet them. And since it's our second time meeting our Wellings today, we are very excited. And I love the energy and the vibes that you guys bring out, so we're very excited to perform tonight and watch you guys cheer for us tonight. Thank you.
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจฮะ จะไม่แปลให้หน่อยเหรอ
เขาบอกว่าก็จำได้ว่าเจอครั้งแรกแฟนๆชาวไทยทุกคนนี่คือประทับใจมากๆเลยแล้วก็คือ energy ของทุกคนนี่สุดๆไปเลยอะค่ะก็คือวันนี้ก็เลยรอคอยที่จะเจอแฟนๆชาวไทยด้วย
นะครับแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยก็รอที่จะเจอกับสาวๆ ICHILLIN
팬분들도 빨리 만나고 싶어 할 거예요.
มา ปรบมือได้ฮะปรบมือได้ฮะ
박수 쳐도 된다고 치시는
มาครั้งนี้ได้ทานอาหารไทยบ้างหรือยังฮะ
이번에 오셔서 혹시 태국 음식 드신 게 있으실까요?
아, 저희가 땡모반을 마셨는데
네.
너무 맛있었어가지고 또 마시려고 합니다.
ก็คือครั้งที่แล้วจำได้ว่าดื่มแตงโมปั่นไปแล้วคือมันอร่อยมากๆ
อ่า
ครั้งนี้ก็คือตั้งใจไว้แล้วว่าต้องดื่มให้ได้
นะ
แตงโมปั่น
แล้วได้ดื่มหรือยังฮะ
근데 아직 이번에 도착해서는 아직 못 드신 거예요? 땡모반?
아직은 아직.
ยังค่ะ 또 혹시 얘기하고 싶은 거 있으시면?
푸팟 포커리랑 바나나 로띠를 정말 먹어보고 싶습니다.
네. แล้วก็อยากลองทานปูผัดผงกะหรี่แล้วก็โรตีกล้วยอ่ะ
อ๋อ
บานาน่าโรตี
วิปูผัดผงกะหรี่พอเข้าใจทำไมเขาไปถึงโรตีกล้วยแล้วฮะเนี่ย
ปูผัดผงกะหรี่는 많이들 얘기하셔가지고 아 그럴 수 있겠다 했는데 바나나 로띠는 어떻게 아셨는지 지금 너무 놀라셔가지고.
ไปได้ยินมาจากไหนฮะโรตีกล้วยนี่ไปเห็นมาจากไหน
누가 추천해 준 건가요?
아, 유튜브?
아, เห็นมาในคอนเทนต์ใน YouTube
อ่าโอเค อ๋อเพิ่งจะรู้นะฮะว่าโรตีกล้วยเราโด่งดังไปถึงศิลปินเกาหลีแล้วนะฮะเนี่
태국
ย
바나나 로띠가 다른 분들이 이제 많이 아는 먹어보고 싶어 하는지 몰랐대요.
아, 히읗.
หิว
หิว
หิวเข้าใจฮะอาจจะเช้าฮะใจเย็นๆฮะใจเย็นๆ
조금만 참아주세요.
อ่ะเมื่อกี้เท่าที่ฟังค่อนข้างที่จะได้ภาษาไทยเยอะพอสมควร
태국어를 뭔가 조금씩 하는 거 보니까 생각보다 많이 하실 줄 아는 것 같아요. 태국어를.
มาครั้งนี้เตรียมอะไรมาพูดกับแฟนๆชาวไทยบ้างฮะ
그래서 혹시 이번에도 태국어 준비하신 게 있으신지 우리 태국 팬분들을 위해서 아니면 기억나는 태국어라도 있으실까요?
หิวมากๆค่ะ
หิวมากๆอันนี้คือคำภาษาไทยที่จำได้คือหิวมากๆน่ารักมาก
น่ารักมากๆค่ะ รักจุ๊บจุ๊บ
ๆ
ได้ได้ชัดมาก
일단 발음이 너무 좋아요.
เออ มีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะ
또 있으세요? 생각나는 거. 그때 왔었을 때 배웠다거나 아니면 팬들이랑 얘기했던.
ทานข้าวยังคะ
ทานข้าวยังคะ
อ๋อทำไมเน้นกินหมดเลยฮะ
근데 대부분 다 먹는 거랑 관련된 거를 많이 하시는 것 같아요.
หิว
แต่ถือว่าโอเคเพราะว่าถ้าเน้นเรื่องเกี่ยวกับการกินอยู่ได้
왜냐면은 이제 먹는 거랑 관련된 거를 이렇게 태국어로 하실 줄 아시면 태국에 사실 수 있는 거니까.
ใช่ค่ะสุดยอด
ใช่
อยากให้แฟนๆชาวไทยสอนอะไรไหมฮะ
우리 태국 팬분들이 혹시 태국어 가르쳐 줬으면 하신가요?
오, 좋아요.
แน่นอน แน่นอน
อยากนะ มีใครอยากสอนอะไร ICHILLIN ไหมฮะ อยากสอนคำว่าอะไรดี
진짜 여기 라이브로 여기 가르쳐 주시고 싶은 태국어가 있으신지 여쭤보
สอนคำว่าอะไรดีฮะ
뭐라고 가르쳐 주면 좋을까요? ว่าไงนะคะ
หรืออยากรู้คำว่าอะไรอ่ะ
아 니면 뭐 팬들에게 하고 싶은데 아직 뭐 몰라서 못했던 말이 있을까요? 뭐 사랑해요.
네, 사랑해요.
อยากพูดว่า
รัก ฉันรักเธอ
รักนะคะ
รักนะคะ รักนะคะ
นะคะ
รักนะคะ
รัก
รักนะคะ ธรรมดาไปฮะ
รักนะคะ
รักนะคะ는 근데 약간 조금 일반적인 그냥 아 사랑해요 이 정도잖아요. 아하.
เอาอันนี้ดีกว่าฮะ
이게 더 좋을 것 같아요.
ฉันรักเธอ เธอรักฉัน เรารักกันสู้ซ่าสู้ซ่า
ฉันรักเธอ 내가 너를 사랑하고 เธอรักฉัน 너가 나를 사랑하고 우리 모두 같이 사랑하고 สู้ซ่าสู้ซ่า 약간 이런 느낌이거든요. พี่นุ้ยสอนช้าๆ
โอเคช้าๆฉันรักเธอ
천천히 가르쳐 드릴게요.
ฉันรักเธอ
เธอรักฉัน
เธอรักฉัน
เรารักกัน
เรารักกัน
สู้ซ่าสู้ซ่า
สุสาสุสา
เขาได้เองไหมถ้าให้เขาทำเองได้ไหมได้ไหมอยากรู้
만약에 멤버들끼리 하라 그러면 혹시 기억하실 수 있으세요, 지금?
รักนะเธอเธอรักฉันรักนะเธอรัก
수사 수사만 기억하시는 거예요. 아, 내가 수사 수사.
ขอท่าด้วย
이렇게 그 포즈도 같이 해야 돼요.
สุสาสุสา
สู้ซ่าสู้ซ่า
สุสาสุสา สุดยอด
สุดยอดฮะมาเมคอนเสิร์ตครั้งนี้เตรียมความพิเศษอะไรมาฝากกับแฟนๆชาวไทยบ้างฮะ
이번에는 메이 콘서트 in 방콕을 위해서 오셨는데 팬들을 위해서 특별히 준비하신 게 있으실까요?
저희가 또 태국 두 번째 방문이잖아요. 그래서 한국과 태국의 만남을 콜라보한 무대를 잠시 후 이따가 열릴 2023 메이콘에서 ICHILLIN 무대를 통해 확인하실 수 있으니까요. 많은 기대와 관심 부탁드립니다.
คือจะบอกว่าครั้งนี้เป็นการที่เราได้กลับมาประเทศไทยครั้งที่2บอกได้เลยว่าจะมีโชว์พิเศษก็คือมันจะเป็นการ collaborate ระหว่างไทยและเกาหลี
ว้าว
อยากให้ทุกคนรอติดตามดูในคอนเสิร์ต May Concert วันนี้นะคะ
ว้าวน่าสนใจมากๆน่าสนใจมากๆเชื่อว่าแฟนๆตั้งตารอเลยนะฮะกับโชว์พิเศษนี้นะ
너 무너무 기대되신다고. 고.
ครับและถ้าผลงานของ ICHILLIN เองล่ะฮะที่เราจะได้ติดตามต่อจากนี้ไปมีอะไรจะมาฝากกับแฟนๆไหมฮะ
그럼 앞으로의 이제 우리 ICHILLIN 분들의 활동 계획은 어떻게 되는지, 어떤 작품을 우리가 기다려 보고 있으면 되는지 앞으로.
저희가 최근에 사이렌이라는 곡으로 이제 컴백을 했는데 그 뮤비에서 뒷 장면에 제가 이제 꿈에서 교복을 입고 깬 장면이 나와요. 그 부분을 집중해 주시면 다음에 이어질 작품이 지금 예고편이 나옵니다.
ก็คือถ้าทุกๆคนได้ชมมิวสิกวิดีโอของพวกเราในเพลง Siren อันล่าสุดใช่ไหมคะ ก็คือในซีนทุกๆซีนมันจะมีซีนสุดท้ายที่หนูฝัน แล้วก็ฝันว่าใส่ชุดนักเรียน อันนั้นคือคำใบ้นิดนึงสำหรับผลงานของพวกเราอันต่อไป
มีบอกใบ้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเตรียมตัวติดตามผลงานต่อไปของ iChillin
그러 면은 네, 기다리고 기대하겠다고.
นะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วจริงๆฮะอยากให้ iChillin ฝากอะไรถึงว่า
네, 뭐 하고 싶은 얘기 있으세요?
기대하는 거를 어떻게 얘기해?
เขาบอกว่าคือเขาอยากพูดเป็นภาษาไทยเองว่าอยากให้ทุกคนติดตามอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสอนเป็นภาษาไทย
ได้เลย พี่ๆคะ
พี่คะ
พี่คะ
ฝากติดตามผลงานโอ้ยลิ้นพัน เอาใหม่ฮะวัน
시
พี่ๆคะ
พี่คะ
ฝาก
ฝาก
ติดตาม
ติดตาม
ผลงาน
ผลงาน
ของ
ของ
iChillin
ไอชิลิน
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
우리 아이칠린의 다음 작품 활동 기대 부탁한다고 얘기하신 거예요.
สุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะอยากให้ฝากอะไรถึง Willing ไทยของเราสักนิดหนึ่งชวนกันไปดูคอนเสิร์ตของเราได้เลยฮะ
우 리 팬분들께 마지막으로 한 말씀 부탁드리겠습니다.
Just how Jackie said before, this is our second time coming to Thailand, and you guys always welcome us with this hot energy, and every time we come here, we feel like we're at home, and I hope we can come here again. And we love you guys, and thank you guys for the love and support. Thank you.
อย่างที่คุณแจ็คกี้บอกไปนะครั้งนี้เป็นครั้งที่กลับมาในประเทศไทยครั้งที่2ของพวกเรานะขอบคุณทุกคนที่แบบต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่ง energy ดีๆมาให้พวกเราทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามาที่บ้านด้วยเราถึงบ้านด้วยเพราะมันอบอุ่นมากๆเลยนะคะคือหวังว่าพวกเราจะมีโอกาสกลับมาหาทุกคนบ่อยมากขึ้นขอบคุณสำหรับความรักนะคะรักทุกคนด้วยเหมือนกัน
แน่นอนฮะว่าแฟนๆชาวไทยก็รอพบกับ iChillin เสมอเหมือนกันครับขอเสียงปรบมือกับ iChillin ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดจะอยู่เพื่อถ่ายภาพกับเราบนเวทีนะครับ
사 진 찍을 건데
โดยเริ่มต้นก่อนให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพก่อนนะครับ
우리 사진
เชิญเลยนะฮะ
네, 우리 사와디카 포즈 한번 부탁드려도 될까요? 사와디카 포즈 다 같이 하실게요.
โอเค เรียบร้อยไหมฮะสื่อมวลชน เรียบยังฮะยังฮะ
저기 뒤에 카메라도 봐주시고.
เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยครับลำดับต่อไปนะครับเราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับทางคณะผู้จัดงานคอนเสิร์ตและผู้สนับสนุนหลักในการจัดงานในครั้งนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ Five Four Entertainment ครับผู้บริหารจาก Five Four Entertainment ครับเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก Hatchery ครับ และผู้บริหารจากเชฟครับเชิญครับ เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยกันดูแลนะฮะ ความสวยงาม โอเคครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ Five Four Entertainment ครับ Hatchery และเชฟด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญผู้บริหารจากบาบาร่าครับ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกับศิลปิน ICHILLIN ครับ เชิญครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับผู้บริหารบาบาร่านะฮะไปต่อกันที่ขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก SF ครับเรียนเชิญครับ
아,
สวัสดีครับ ขอบคุณครับผู้บริหารจาก SF ครับ และแน่นอนครับทุกท่านครับขอเสียงดังๆให้กับ ICHILLIN ครับเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ฮะ
자, 공연에서 뵙겠습니다. 감사합니다.
ขอบคุณครับ